สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมพัฒน์จึงการกุลและขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยในหัวข้อเรื่องสำคัญครับการยกเครื่องปฏิรูปการศึกษาไทยทั้งระบบต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ซึ่งเราอยู่กับทางท่านพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับวันนี้จะมาคุยกันเรื่องของครูครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์สำคัญของชาติอยากจะได้ผลผลิตออกมาอย่างไรแม่พิมพ์พ่อพิมพ์มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่ผ่านมาปัญหาเกิดขึ้นเยอะอยากได้จานแต่เอาแม่พิมพ์ที่ผลิตเป็นถ้วยมามันก็ไม่ตรงความต้องการปริมาณมากไปน้อยไปพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ขาดเกินเหล่านี้นี่คือเรื่องสำคัญที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับท่านพลเอกดาพงศ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรื่องของคุณครูนะฮะทั้งคุณครูขาดไปมากไปน้อยไปหรือบางทีครูจบมาไม่ตรงกับที่สอนสอนไม่มีคุณภาพอย่างที่เด็กควรจะเป็น อันนี้ท่านจะมีอะไรพูดไหมฮะเพราะมันน่าจะเป็นเรื่องคาใจของพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคน
จริงๆแล้วภาพรวมของครูในประเทศไทยเนี่ย เกินนะฮะเกินกว่าอัตราที่มี
เอาละฮะ ครับ
นะครับอันนี้ผมก็ได้เอาวิชาทหารเข้ามาใช้โดยเอาจำนวนครูเนี่ยมาทำแผนที่ดูมา mapping ดูนะครับ
ครับ
ถ้าท่านจะดูในภาพจะเห็นว่าครูในพื้นที่เนี่ยถ้าเป็นภาพรวมของประเทศไทยเนี่ยนะครับไอ้ตรงที่เป็นสีเขียวเข้มเนี่ยคือเป็น จังหวัดที่มีครูเกินอัตรามากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปคือเกินมากกว่าสิบนะครับคือถ้าสีเขียวอ่อนก็เกินนิดหน่อย
ครับ
ถ้าสีแดงเนี่ยคือครูขาดมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสีส้มเนี่ยครูขาดนิดหน่อย
ครับ ฮะ
นะครับ ถ้าดูอันแรกเนี่ยลำพังเป็นครูครูอย่างเดียว นะครับสีแดงจะเยอะหน่อยแต่คราวนี้เรามีพนักงานราชการมีข้าราชการอื่นอีกมารวมเมื่อเอามา mapping รวมซึ่งผู้ที่ทำหน้าที่ครูด้วยนะครับ
ครับ
ท่านจะเห็นว่าไอ้สีแดงมันหายไปแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นเขียวซะเป็นส่วนใหญ่
หายไป ส่วนใหญ่จะเป็นเขียวไอ้สีเขียวเข้มแล้วมันเกินนะครับ
อ๋อ
เพราะปัญหามันอยู่ที่การบริหารจัดการครับมันอยู่ที่การบริหารจัดการนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าลงรายละเอียดผมก็มาหยุดแค่นั้นลงรายละเอียดไปดูอีกนะครับว่าครูประถมเนี่ยเกินอยู่ แปดพัน กว่าตำแหน่งเกินนะฮะ
ครับ
ครูมัธยมขาด แปดพัน กว่าเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ครูมัธยมเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ขาดหรอกเพราะว่าอัตราที่เขากำหนดไว้เดิมเนี่ย จำนวนครูในโรงเรียนมัธยมเป็นสองเท่าของจำนวนอัตราที่ของครูประถมเขาครูการศึกษาพิเศษขาดอีกอีก
อืม ครับ
ห้าพัน กว่านะครับ
ครับ
เจาะ
แล้วเจาะลึกลงไปเป็นรายห้องเรียน
เจาะไม่พอเจาะห้องเรียนอีกเจาะห้องเรียนอีกก็พบว่าถ้าโรงเรียนขนาดเล็ก
ฮะ
ไม่มีครูประจำชั้นเนี่ยคือครูไม่ครบชั้นเนี่ย สามหมื่นห้าพัน ห้อง
ครับ
โรงเรียนขนาดกลางครูเกินอีก เก้าหมื่น ห้องได้คิดง่ายๆนะถ้าเกลี่ยจากโรงเรียนขนาดกลางไปโรงเรียนขนาดเล็กก็พอแล้วเห็นไหมครับแต่ทำไมไม่ทำทำไม่ได้
ยังเหลือเลยฮะ ครับ
พอเจาะ กลุ่มรายวิชาอีกก็พบอีกว่ามันไม่ตรงอ่ะสอนไม่ตรงปฐมวัยก็ไม่ตรงสาขาภาษาไทยก็สอนไม่ตรงคณิตศาสตร์ไม่ตรงวิทยาศาสตร์ไม่ตรงต้องแก้ทั้งหมดเลยนะครับ
ท่านรัฐมนตรีครับผมถ้าจะสรุปสั้นๆไม่รู้จะแรงไปหรือเปล่าคือครูไทยของเราเนี่ยปริมาณเนี่ยเยอะแต่คุณภาพอะยังไม่พอ
อืม อย่างอย่าง ผมอาจจะแรงไปจริงๆคุณภาพผมไม่ยอมรับว่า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 เขา
ฮะ นั่นแรงไปใช่ไหมงั้นต้องขอโทษนะฮะไม่ใช่นะฮะจริงๆคุณภาพเราก็โอเค
เออ พอได้พอได้แต่จากการที่เราละเลยท่านเหล่านั้นนะครับระบบการให้ความรู้คุณครูเนี่ยก็ไม่เป็นระบบที่ดีนัก
เออ ครับ
นะครับและระบบการอบรมเดิมมันก็ ไม่เอื้อคือให้ยาไม่ตรงจุดอะเอางี้ดีกว่าให้ยาไม่ถูกโรคที่ผ่านมา
อืม ยังดึงศักยภาพของครูเนี่ยออกมาได้ไม่เต็มที่ใช้คำนี้ดีกว่าอ่า
มั่นใจเลยแล้วผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีจิตวิญญาณจิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นครูเพราะเขารักเด็กแต่เขาต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
สิ่งนี้เพราะต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
อืม ครับ
นะครับไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่การบรรจุการโยกย้ายครูเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
นะครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีเขาเรียกอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเขตเนี่ยอกคสเขตเนี่ยสองร้อยยี่สิบห้า คณะเนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องพวกนี้ แล้วหลายแห่งเราก็พบว่าครูเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมใช้เส้นใช้สายการขาดมาตรฐานในการพิจารณาบางส่วนเรียกรับเงินอีกที่ได้ยินว่ากิโลละแสนเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันมาอย่างเงี้ยคุณครูผมก็
จากเดิมมีไฟก็เลยค่อยๆหมดไฟ
ค่อยๆหมด
อ๋อ
นะครับ
ครับ
อันนี้เราแก้แล้วนะครับเราแก้ด้วยคำสั่งคสชที่สิบและสิบเอ็ด
ครับ ครับ
ก็คือว่าปรับโครงสร้างการบริหารในภูมิภาคเห็นไหมฮะถ้าจำไม่ผิดนะเรายุบอกกสเขตพื้นที่ไปแล้วตอนนี้มอบให้กสจเป็นคน handle แทน
ครับ
นะครับ
แล้วก็ทีนี้พอแก้ปัญหาที่มันเรื้อรังมาก่อนหน้านี้ก็ต้องมีการวางแผนไปล่วงล่วงหน้าด้วยสำหรับบุคลากรครูในอนาคต
ตอนนี้ที่เราทำเนี่ยเราวางแผนล่วงหน้าแล้วสิบปี
ครับ สิบปี
สิบปีรู้แล้วว่าจะต้องผลิตครูยังไง
ครับ
เพราะว่าการจะผลิตครูรุ่นหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลาห้าปีนะท่าน
ครับ
ต้องเข้าเรียนหนังสือเนี่ย เราจะต้องผลิตครูให้ตรงความต้องการให้ได้นะครับคนที่จะมาร่วมในการวางแผนผลิตครูเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็นผู้กำหนดความต้องการผู้กำหนดความต้องการก็คือเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับ ครับ
เขาต้องการครูเท่าไหร่อาชีวะต้องการครูเท่าไหร่เอกชนต้องการเท่าไหร่กศนต้องการครูเท่าไหร่พวกนี้เป็น demand side นะครับส่วนฝ่าย
อืม
supply side เนี่ยก็คือว่าสกอคือมหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นคนผลิตก็เซิร์ฟรู้แผนแล้วก็เซิร์ฟครุสภามาเกี่ยวข้องตรงไหนครุสภาก็จะมาคุมเรื่องมาตรฐานครูใบประกอบวิชาชีพนะครับอันนี้ก็ก็จะวางแผนเท่านั้นไม่พอเราต้องปรับระบบการผลิตครูใหม่
ครับ ครับ
ท่านครับ เรามีหลักสูตรพันกว่าหลักสูตรที่ผลิตครูนะฮะ
ครับ
จากเก้าสิบแปดสถาบัน
คือไปละทิศละทางคนละเรื่องกัน
เก้า เก้าสิบ สกอเนี่ยคณะกรรมการการศึกษาเนี่ยมีเขาเรียกอะไร มาตรฐานหลักสูตรอยู่แล้ว
ครับ
ทุกคนจะต้องอยู่ในมาตรฐานหลักสูตรนี้แต่มาตรฐานหลักสูตรเนี่ยเป็นมาตรฐานหลักสูตรสำหรับผลิตครูในศตวรรษยี่สิบ
ครับ
คือจะว่าโบราณโบราณนะ
ซึ่งตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากเอาแค่สิบปีหลังมานี้ก็เปลี่ยนไปโดนโอ้โห
มันเปลี่ยนแล้วต้องปรับ มาตรฐานหลักสูตรต้องปรับคราวนี้
ครับ
จะปรับตามอำเภอใจไปเดี๋ยวมหาวิทยาลัยตามไม่ทัน
ครับ
ผมก็เลยให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเข้าไปวางแผนกันดูที่ราชภัฏไปจับกลุ่มกันนะคุณวางแผนต้องปรับยังไงบ้างแล้วคุณมาเสนอผม
ครับ
นะครับใจผมอยากใช้ปีปีการศึกษาหน้านะฮะ
อ๋อเป็นการสื่อสารสองทางพูดคุยกัน
อ่านี่ให้ทำมาตรฐานทำหลักสูตรสมัยให้มารวมหัวกันทำราชภัฏทั้งหลายอ่ะ
ครับ ครับ
นะครับว่าจะต้องเป็นอะไรบ้างการผลิตครูของประเทศที่เขาได้ครูที่มีคุณภาพเนี่ยเขาผลิตระบบปิดฮะ ก็คือว่ารู้ตัวก่อนว่าจะเป็นครูก่อนเข้าเรียน คือจบแล้วได้เป็นครูแน่นอน
อ๋อ ครับ
คนคนนั้นก็จะมีแรงจูงใจที่จะตั้งใจเรียน
ครับ
นะครับเพราะออกมาต้องทำงานเลยเหมือนทหารน่ะผมจบเรียนร้อยเนี่ยผมเข้าเนี่ยผมรู้ว่าผมเป็นทหารแน่นอนผมก็ตั้งใจเรียน
อืม ครับ
เพื่อจะเตรียมตัวมาจบมาก็ประกอบอาชีพทำได้เลย
ต่อไปจะมีนักเรียนเตรียมครูอ่าเหมือนนักเรียนเตรียมทหารอย่างนั้นนะฮะ
ทำนองนั้นนะ แต่ว่าประเทศเล็กๆเนี่ยเขาสามารถมีสถาบันผลิตครูได้แห่งเดียวได้
ครับ
สิงคโปร์มีที่เดียวผลิตครูทั้งประเทศ
เพราะพื้นที่เขาเล็ก
เขาเล็กแต่ของเราทำไม่ได้เรามีเก้าสิบแปดมหาวิทยาลัยผลิตอยู่ผมก็เอ๊ะทำไงก็ ในใจคิดเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งทำแล้วทำแล้วคือว่าโครงการคืนคืนครูผู้คืนครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น
ครับ
โครงการนี้เนี่ยนะครับเราเอา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของครูเกษียณ
ครับ
มาให้เด็กสมัครสอบแข่งขันหัวใจของมันเนี่ยก็คือว่า เราจะเอาคนเก่งมาเป็นครู
ครับ
เราจะหาครูที่ขาดแคลนในสาขาวิชาที่เราต้องการ
ครับ
เราจะเอาครูไปลงในพื้นที่ที่ไม่มีครูนะเพราะฉะนั้นหลักการนี้คือเด็กที่เข้ามาเข้าโครงการนี้เนี่ยก็ต้องกลับภูมิลำเนาตัวเองตามที่สมัคร
ครับ
การแข่งขันก็แข่งขันเฉพาะในเขตพื้นที่ตัวเองนอกจาก การโครงการคืนครูผู้ทรงคุณค่าซึ่งได้ครูระบบปิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยผมยังมีแนวคิดที่จะอันนี้เป็นแนวคิดนะ
ครับ
เพิ่งคิดได้ไม่กี่วันเนี่ย
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สดๆร้อนๆเลยฮะ
อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมาเพิ่มเข้าไปอีกไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำไง ผมจะแบ่งโควต้าให้มหาวิทยาลัยที่ผลิตครูแบ่งไปเพราะว่าคุณได้ร้อยคนเพราะว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของครูเกษียณเนี่ย หกพัน คนได้นะคุณต่อปีเนี่ย
ครับ
คุณเอาไปสองร้อยคุณไปห้าร้อยคุณเอาไปพันหนึ่ง เมื่อทุกคนรู้โควต้าเด็กที่เข้าเรียนชุดเนี้ยแต่ละมหาวิทยาลัยนี้ตามยอดเนี่ยเขาเนี่ยจะได้เป็นครู
อืม
แน่นอนแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนคุณ
ครับ
ก็ต้องมาสอบแข่งกันอีกทีใครได้ที่หนึ่งก็เลือกที่อยู่ก่อนมัน ตรงกับช่วงที่เรากำลัง reprofile มหาวิทยาลัยพอดีเขาก็ต้องปรับตัวสร้างจุดแข็งในตัวเขา
ครับ ครับ
แล้วก็จะเป็นแรงจูงใจให้เด็กแห่กันไปสมัครที่นั่น
ครับ
แล้วเขาจะคัดเลือกคนเก่งได้เห็นไหม
ครับเขาก็จะไปตามสาขาวิชาชีพที่เขาถนัด
คนเก่ง ตอนเข้าต้องเก่งแล้วถึงจะได้โควต้าเรียน
อ๋อ
เรียนแล้วยังต้องเก่งอีกไม่งั้นเลือกที่อยู่ที่หลังเพื่อน
ครับและการสอบบรรจุครูก็จะต้องเป็นกระบวนการที่โปร่งใสเป็นธรรมให้กับทุกคน
ใช่
วัดที่ความสามารถจริง
ถูกต้องนั่นเป็นระยะยาวแต่ระยะสั้นเราก็ยังมีอีกนะครับเรามีการโครงการคืนครูผู้ทรงคุณค่า
ๆครับ
คือคุณครูที่เกษียณแล้วนะครับเกษียณแล้วแล้วก็เขาก็ยังเก่งอยู่
ยังสามารถถ่ายทอดได้อยู่
โอ้โหเป็นได้รับรางวัลมาสุดยอดแต่ท่านก็ยัง
ฮะ
เอ่อแล้ว
แล้วท่านยังมีแรงอยากสอนด้วยอ่าท่านอยากสอน
มีแรงท่านอยากสอนด้วย เราก็โชคดีที่รัฐบาลได้สนับสนุนงบประมาณมาให้กับเราในปี
ครับ
หกสิบ เนี่ย
ครับ
เราเตรียมไว้ ห้าพันสี่ร้อย อัตราเลยนะฮะ
ครับ
ทั่วประเทศเนี่ยคุณครูที่เข้ามาสอนได้เลยนะฮะ เท่านั้นไม่พอครับเรา เรากำลังปรับหลักสูตร ระบบการสอบบรรจุครูสมัยณนาทีนี้เนี่ยให้กสจคือคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเป็นผู้จัดสอบ
ครับ
นั่นแปลว่าในจังหวัดถึงแม้จะมีหลายเขตพื้นที่ก็จะสามารถเกลี่ยและโยกย้ายกันอยู่ในเขตจังหวัด
จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น
ยืดหยุ่นได้มากขึ้นผมก็คิดยาวไปข้างในอนาคตเนี่ยกำลังจะไปสู่อย่างนี้
ครับ ครับ
เราจะมีข้อสอบกลางขึ้นมาทำแบบกพครับสอบกลางทีเดียวแล้วจะได้ได้ครูมาขึ้นแรงกิ้งเรียงไว้เราจะมีข้อสอบภาคกภาคกคือความรู้ทั่วไป
ครับ อ๋อ ครับ
ภาคขอจะเป็นข้อสอบกลางคือวิชาเฉพาะ สุดท้ายแล้วเนี่ยสมมติว่าผมสอบได้กขอเรียบร้อยผมก็ถือบัตร เหมือนตั๋วนะผมก็ไปสมัครตามโรงเรียนต่างๆนะครับคุณผู้อำนวยการเรียนโรงเรียนจะเป็นคนเลือกครูแล้วคราวนี้
ครับ แสดงว่าต่อไปสถาบันดีๆก็จะมีแต่ครูดีๆแล้วก็จะดึงดูดให้นักเรียนดีๆอยากเข้ามาเรียนแล้วมันก็จะวนกันไปอย่างนี้ทุกสถาบันก็ต้องแข่งกันพัฒนาคุณภาพวิชาการตัวเอง
ต้องแข่งกันต้องพัฒนาตัวเองครับ
ทีนี้นั่นคือแผนในอนาคตเป็นโรดแมปในส่วนของอนาคตข้างหน้านะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแต่ว่าในส่วนของคุณครูที่อยู่ในระบบปัจจุบันนี้แหละฮะ ท่านรัฐมนตรีมีแผนที่จะพัฒนายกระดับศักยภาพของคุณครูในระบบขณะนี้ยังไงบ้าง
อันใหม่เนี่ยผมจะกระจายไปที่จังหวัด เราทำยังไง
ครับ
เราจะมีคะแนนโอเน็ตไปกระจายไปทุกจังหวัดจะรู้คะแนนโอเน็ตในพื้นที่ตัวเองก็จะสามารถรู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองอยู่ตรงไหนเขาก็จะสามารถเลือกครูที่ต้องการอบรมในแต่ละเรื่องได้ด้วยนะครับ โอนงบประมาณไม่ให้จังหวัด
ครับ
ไม่ไม่เอางบว่าศูนย์กลางแล้วโอนไปโอนไปเลยจังหวัดไหนเอาเงินไปแล้วคุณก็ไปจัดการอบรมผมมั่นใจว่าในจังหวัดเนี่ยเขาหาวิทยากรได้เขามี best practice ที่เขาจะมาติวคนเขาได้ครูก็ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับนั่นคืองบอบรม
ครับ
สองผมจะทำยังไงจะช่วยครูยังไง ผมก็ต้องใช้วิธีทดสอบความรู้เขาหน่อยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่การทดสอบเพื่ออะไรผมใช้คำว่าตรวจเลือดแล้วกัน
ครับ
ตรวจคุณว่าคอเลสเตอรอลสูงไหม
อ๋อ
ความดันเป็นยังไงผมจะได้ให้ยาถูก
ครับ ให้ครบในทุกมิติของความเป็นครูใช่ไหมฮะอย่างนั้น
ถูกต้อง ผมก็ทดสอบผมเริ่มแล้วในใน
ครับ
ปิดเทอมใหญ่ ปีหน้าเนี่ยปีเนี้ยคือประมาณเดือนกุมภาพันธ์มีนาหลังสอบเสร็จแต่ครูวิทย์คณิต วิทย์คณิตจะต้องมาสอบ ทดสอบความรู้ตัวเอง
ครับ
ซึ่งก่อนจะทดสอบตรงนั้นเนี่ยนาทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะเราจะเอาความรู้เรื่องที่จะทดสอบอะที่ต้องรู้เนี่ยแขวนแขวนแขวนบนเน็ตแล้ว
ครับ
คุณครูเข้ามาดูเตรียมตัวได้
อ่าครับ
เพราะสอบเสร็จจะเกิดอะไรขึ้นได้คะแนนออกมาคุณครูคนไหนที่ผ่านก็คือผ่านคนไหนที่อ่อนตรงไหนเราจะได้ติวให้เขา
ครับ
เฉพาะเรื่องเฉพาะเรื่องเขาก็อยากจะได้
อ๋อถ้าจะจัด ranking เลยป่ะฮะ
จัดแรงไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ ranking ranking เดี๋ยวเขาจะตกใจเราต้องการจะให้ยาให้ถูกกับตัวเขาอะเอางี้ดีกว่า
อ๋อคือแจ้งให้ทราบว่าเออจุดจุดอ่อนจุดแข็งในตัวเขาเป็นยังไงตรงไหนบ้าง
แล้วเรามองเรามองลึกไปไม่ได้ว่าเป็นรายวิชานะเป็นกลุ่มสาระด้วยนะ
ครับ ครับ
อย่างเช่นในวิชาคณิตศาสตร์คุณครูคนนี้เก่ง โอ้ยพี่พี่ชิคณิตเนี่ยสุดยอดเลยพอมาเป็น ด้านอื่น สาขากลุ่มสาระอื่นไม่อ่อนก็เอาเฉพาะสาระนั้นที่จะติวเขา
อืม
คือมองกันขนาดนั้น
ครับ
แล้วถ้าคุณครูที่สอนวิชาอะไรก็ตามคิดยาวอีกว่าถ้าเขา เก่งแล้วก็ผ่าน qualify เนี่ยเขาจะมีคะแนนตุนในการเขาเรียกอะไร ต่อไปประกอบวิชาชีพไม่ต้องไปไม่ต้องไปส่งผลงานแล้ว
ครับ
เอาความสามารถที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยใช้เป็นคะแนนในการต่อไปประกอบวิชาชีพใช้ใช้ในการดำรงวิทยาฐานะของเขาได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งนั่งส่งผลงานนะครับตอนนี้เราได้ส่ง
อืม ครับ
ผลคะแนนโอเน็ตเนี่ยไปให้ทุกจังหวัด
ครับ
เพื่อให้เขาเปรียบเทียบแล้วผู้ว่าท่านจะดูมันจะเห็นเลยว่าจังหวัดไหนเราสู้จังหวัดข้างเคียงได้ไหมคะแนนไหนเราอ่อนต่ำกว่าคะแนนย่านกลางนะครับกลุ่มสาระวิชาไหนนะครับ
มันก็คล้ายๆการตรวจสุขภาพประจำปีของครูทางวิชาการ
ใช่คือคือจริงๆแล้วท่านข้อมูลพวกนี้มีหมดแล้ว
ฮะ
แต่นาทีนี้เป็นนาทีที่เราข้อมูลนั้นมาใช้ประโยชน์วิเคราะห์มันแล้วก็ไปใช้ประโยชน์
ครับ
ใช้ง่ายๆเลยจะได้ให้ยาได้ถูกที่แล้วไม่เปลืองค่ายา
ครับ ครับ ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือเป้าหมายในการยกระดับพัฒนาศักยภาพของครูเพื่อให้ครูทุกคนเนี่ยสามารถถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับนักเรียนให้กับกำลังสำคัญของชาติต่อไปแต่ทีนี้คุณครูทุกคน
คุณครูเท่านั้น ครับ
ก็ต้องการกำลังใจในการพัฒนาตัวเองขึ้นมาเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วคนก็ยังมองว่าครูทุกวันนี้ของไทยมันยังมีอะไรที่แบบทำให้เขาเสื่อมเสียความภูมิใจในตัวเขาเราจะยกระดับความภูมิใจความเป็นครูเขาขึ้นมายังไงฮะท่านรัฐมนตรี
อืม
ในทุกๆมิติเลยเรื่องของกำลังใจมันสำคัญนะ
เอ่อคุณครูเนี่ยเอ่อถ้าใน ชุมชนนะครับไกลๆเนี่ยเขาเป็นที่ยอมรับของสังคมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่แน่นอนว่าจากนโยบายใหม่การปฏิรูปการศึกษาในสองปีที่ผ่านมาในรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเรามีรายเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาการศึกษาที่มันติดลมอยู่เนี่ยเยอะเหลือเกินเพราะภาระจะไปตกอยู่ที่คุณครูแน่นอนว่าขวัญกำลังใจเขานี่สำคัญ
ครับ
นะครับแล้วสิ่งที่เป็นปัญหาและพูดอยู่เสมอก็คือเรื่องของหนี้สินครู ยอมรับว่าครูผมมีหนี้สินเยอะ
ครับ
นะครับหนี้สินเยอะ จากด้วยระบบที่ ระบบการกู้ที่เอื้อให้กู้ง่ายเหลือเกินนะครับระบบการทุจริตที่มันมีอยู่บ้างที่ต้องวิ่งหาเงินเพื่อมาใช้ใช้ในการโยกย้ายหรือทำ ทำผลงานนะครับเพื่อเรื่องวิฐานะซึ่งมีหลายอย่างรวมทั้งหนี้สินที่ตัวเองมีความเดือดร้อน เราก็หันมาดูให้นายกให้เป็นนโยบายว่าต้องมาดู
ครับ
ตอนนี้เราทำอะไรไปแล้วบ้างเรื่องหนี้สินครูเนี่ยเรามีเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจากกองทุนหมุนเวียนของสกสคนะครับก็อยู่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเราได้มาเนี่ยเรามีอยู่ใน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเนี่ยเราเอาไปเขาเรียกอะไรเหมือนกับรีไฟแนนซ์ได้ส่วนหนึ่งกับหนี้เก่าที่เขาดอกเบี้ยสูงเดิมเนี่ยเขามีเขาโดนดอกเบี้ยอยู่ร้อยละหก
ครับ
นะครับอันใหม่อันนี้เราลดเหลือร้อยละสี่ อันนี้เขาก็ว่าแต่เขาไม่ได้รับเงินฮะ
หายใจหายคอโล่งขึ้นนะอ่า
อ่าเขาเขาทำผ่อนน้อยลงอันนี้ก็เข้ามา
ครับ
ห้าหมื่นสี่พัน กว่าราย
ครับ
นะครับประเด็นที่สองเนี่ยเอ่อ พวกคุณครูผมที่จะโดนฟ้องอ่ะ
อืม
โดนฟ้องแล้วก็จะมีปัญหาแล้วก็ไปขอชะลอการดำเนินคดีกับเขา
ครับ
พักชำระหนี้ในส่วนที่มีเหตุมีผลอันนี้ต้องขอบคุณธนาคารออมสิน
ครับเข้ามาช่วย
นะครับอันนี้ก็ประมาณ ห้าหมื่น รายได้ช่วยมาผ่อนคลายส่วนที่สามก็กำลังทำอยู่แล้วใกล้จะเสร็จแล้วคือว่าการลดภาระการผ่อนหนี้รายเดือนอีกอันนึงอันนี้ใช้เงินอนาคตมาตามที่เป็นข่าวอันนี้ก็ประมาณทัก
ครับ
สองแสนแปดหมื่น รายอันนี้กำลังใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการแก้ปัญหาหนี้สินครู
ครับ ครับ
นอกจากนั้น
ที่พักอาศัย
ที่พักอาศัยนี่เป็นเรื่องอะไรที่ทหารเนี่ยมันสำคัญ
ฮะ ครับ
แล้ว เรามีอยู่ สี่หมื่น ยูนิตนะครับโดยทั่วประเทศซึ่งไม่ได้เท่าจำนวนครูหรอกครูต้องมีตั้ง สี่แสน สี่หมื่น ยูนิตเนี่ยนะครับก็ชำรุดอยู่หมื่นกว่า
ครับ
หมื่นกว่านายกบอกคุณไปซ่อมให้เสร็จภายในปีหกสิบเนี่ยปีหน้าต้องเสร็จเพราะผมต้องซ่อมไปแล้ว สองพัน กว่าหลังอีกหมื่นหลังต้องซ่อมให้เสร็จภายในปีหกสิบนี้อันนี้เดี๋ยวทำเสร็จนะครับ
ครับ
และยังมีเรื่องอะไรเรื่องการทุจริต
อืม
การทุจริตในกระทรวงศึกษาก็เป็นที่กล่าวขวัญกันนะครับส่วนหนึ่งที่กล่าวมากก็คือเรื่องของการทุจริตในสกสคซึ่งสกสคนี่ต้องพูดว่าเป็นเงินของครูฮะเงินที่จะมาช่วยเป็นสวัสดิการครูเพราะผมต้องเอาเงินตัวนี้คืนมาเพื่อกลับให้ครูเขาได้องค์การค้าซึ่งเป็นหน่วยงานที่ ช่วยในการที่มีรายได้ส่วนหนึ่งมาช่วยครูนะครับซึ่งมีระบบการทุจริต ที่เกิดขึ้นนะครับก็ทำทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกระบวนการทั้งหมดแล้ว
ครับ
นะครับผมไม่มีหยุดแน่นอนนะครับมันเป็นว่าไปตามโปรเซสของมัน
ครับ
นะครับมันอาจจะดูช้าเรื่องเรื่องการเมืองกันตามกฎหมายแต่รับรองได้ไม่มีมวยล้มแน่นอน
ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องของการบริหารจัดการโดยเฉพาะเรื่องของสถาบันการศึกษากันต่อในตอนต่อไปแต่วันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่งนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับนั่นก็คือภาพรวมของการยกระดับคุณภาพครูทั้งเรื่องของศักยภาพแล้วก็สวัสดิการสวัสดิภาพกำลังใจของครูต่างๆพวกเราทุกคนคนไทยทั้งประเทศเป็นศิษย์มีครูและเราก็หวังจะให้กำลังใจและเห็นคุณครูทุกท่านในประเทศของเรานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีกำลังใจที่ดีและเป็นรากฐานสำคัญเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ในการสร้างกำลังของเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติให้กับพวกเราประเทศชาติต่อไปในอนาคตด้วยนะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วเราจะกลับมาคุยเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาในตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนสุดท้ายกันอีกครั้งวันนี้ทุกท่านท่านรัฐมนตรีผมและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ